ไปไหนอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สระบุรีหนองสีดา รถเสีย สวยมาก
ยังไม่อีกอะ
ก็ ปกติก็เลทไปแล้วสองชั่วโมง ตอนนี้เลทไปอีกก็ ไม่รู้กี่ชั่วโมง
จะไปลงเฟซไม่ไอ
ก็คงจะถึงนู่นประมาณสี่โมงเย็น
หน้าไม่ใหญ่
เดี๋ยวไงก็ มาสัมภาษณ์ความรู้สึกของ คนที่มาด้วยแล้วกัน อ่าครับอบ สักนิดครับ
ก็ ตอนแรกนั่งมาก็ รู้สึกหำยังไม่ตาย แบบให้กูรอนานกว่านี้ หำตายฮะ
เอาข้างคนนี้นี่
อ๋อ
คือชิวๆอ่ะ ไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะ แค่นั้นแหละ
อ่ากิ๊บกิ๊บ สักนิดหนึ่ง
ตอนนี้ปวดขี้อะแต่ว่า กลัวมัน
มันเกาะรางรถไฟชัวร์
ใช่ แบบรู้สึกรู้สึกสงสารคนที่เดินผ่านมากลัวเขาเหม็นนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้นะไปห้ามเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ตอนรถจอดอ่ะ
นะครับ ก็ยังมีผู้ร่วมชะตากรรมอีกเยอะ แต่ว่า ตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอถึงสถานีเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน